สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้คุณนัทจะพาเด็กๆนะคะ ฝึกการเขียนตัวเลขไทยกันนะคะ ก่อนจะไปเขียนเรามาฝึกอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ อ่าคำแรกอ่านว่าจอโองอจงคำนี้นะคะ อ่านว่าจอโองอจง ขอเอียนอเขียน รอเอขอเลข จงเขียนเลข หนึ่งถึงห้าสิบไทยนะคะ มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ จุดที่คุณครูจุดไว้นะคะอยู่จะอยู่ตรงกลางบรรทัดนะคะ เวลาเราเขียนเด็กๆดูดีๆนะว่าคุณครูนัทเริ่มม้วนหัวตัวไหนเป็นยังไง เราเคยเขียนหนึ่งถึงสามสิบไปแล้วนะคะ มาทบทวนนะ บรรทัดม้วนหัวตรงบรรทัดที่สองนะคะ เราก็ลากลงมาหนึ่งเขียนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอ หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคุณนัทขอเปลี่ยนเส้นปากกาให้เบาลงหน่อยนะคะ จะได้เขียนง่ายๆอ่ะโอเค หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวนะเอาใหม่ หนึ่งแล้วก็สองเด็กๆเห็นไหมแบบนี้นะตรงเต็ม สองแล้วก็สามลากลงมาถึงเส้นเลยนะเห็นไหมคะ สามแล้วก็สี่ม้วนลงมาอย่างนี้เด็กๆสามารถตรงตรงแล้วก็กระดกหางเป็นอย่างนี้ เลขสี่ต้องเต็มบรรทัดเหมือนคุณครูนัทนะคะทุกตัวอักษรต้องเต็มบรรทัดนะคะ เลขห้าเหมือนกันเลยเขียนมาแบบนี้นะคะ ให้เต็มบรรทัดนะลูกนัทลบจุดออกก่อนนะ อ่ะโอเค ห้าแล้วไปอะไรต่อ ขอลบเลขหนึ่งเขียนเลขหนึ่งใหม่ดีกว่า อ่ะโอเคห้าแล้วก็หกดูวิธีการเขียนเลขหกเราจะม้วนตรงเส้นนี้นะลูกดูดีๆนะ หก หกแล้วก็ เจ็ด เจ็ดครึ่งเดียวนะเลขเจ็ดครึ่งเดียวนะแตกต่างกับเลขสามนะเห็นไหมเลขสามไส้ตรงเนี้ยจะเต็มมาถึงนี่เลยแต่เลขเจ็ดแค่นิดเดียวนะเห็นไหมข้อแตกต่างนะคะ เจ็ดแล้วก็แปดดูวิธีการเขียนเลขแปดกันนะ ม้วนหัวให้เต็มหนึ่งบรรทัดเล็กๆกระดกขึ้นไปตรงตรงเต็มบรรทัดนะ แปดแล้วก็เก้าแบบนี้นะลูกเห็นไหม เก้าแล้วก็สิบมีหนึ่งกับศูนย์เด็กๆเขียนช้าๆนะ ถ้าตัวไหนที่เราเขียนแล้วเอ๊ะเราม้วนหัวไม่สวยเด็กๆลบแล้วก็เขียนใหม่นะเด็กๆดูเองนะว่าเหมือนของคุณนัทหรือยังอ่ะ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งเขียนไปท่องไปนะคะ สิบสองมีหนึ่งกับสองดูจุดนะ ให้มันตรงกับจุดที่คุณครูในจุดไว้ให้นะ สิบสามมีหนึ่งกับสาม สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ เด็กๆอย่าเขียนอ้วนมากนะคะ ถ้าตัวอ้วนมาก มันจะใหญ่เกินไปไม่สวยแล้วก็ไม่ผอมเกินไปนะคะ ถ้าผอมเกินไปก็ไม่สวย เขียนให้ตัวพอดีพอดี ดูตัวอย่างของครูนัทเป็นตัวอย่างนะคะ สิบห้ามีหนึ่งกับห้าแบบนี้นะลูก เห็นไหม สิบหกมีหนึ่งกับหกเขียนไปท่องไปเลยนะ สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ สิบแปดมีหนึ่งกับแปดที่สำคัญต้องเต็มบรรทัดทุกตัวนะ สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้าเด็กๆสังเกตไหมพอเป็นเลขสองตัวคนนั้นจะเขียนตัวเลขผอมลงนะ ยี่สิบมีสองกับศูนย์ เลขสองอย่าลืมลากขึ้นไปให้ชนกับเส้นบรรทัดก่อนแล้วค่อยเฉียงหางนะคะ นี่ดูใหม่นะเลขสองเส้นแบบนี้นะคะจำได้ไหม ยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่ง ยี่สิบสองมีสองกับสองแบบนี้เลย ยี่สิบสามมีสองกับสาม ยี่สิบสี่มีสองกับสี่ ยี่สิบห้ามีสองกับห้า แบบนี้นะคะ ยี่สิบหกมีสองกับหก ท่องด้วยนะลูก ยี่สิบเจ็ดมีสองกับ เจ็ด ยี่สิบแปดมีสองกับ แปด ยี่สิบเก้ามีสองกับ เก้า ยี่สิบเก้าแล้วอะไร สามสิบมีสามกับศูนย์เราพูดสามก่อนเอาสามมาใส่ก่อนนะ ยี่คือเลขสองนะสามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่งพูดสามก่อนเขียนหนึ่งเขียนหนึ่งก่อนหรือสามก่อนคะ พูดสามอยู่ข้างหน้าก็ต้องเขียนสามไว้ข้างหน้า สามสิบสองมีสามกับสองพูดตัวไหนก่อนเขียนตัวนั้นก่อนนะคะ สามสิบสามมีสามกับสามคุณนัทจึงให้ท่องเวลาเขียนนะ สามสิบสี่มีสามกับ สี่เด็กๆอย่าเขียนเลขสามใหญ่เกินไปนะอ้วนๆไม่มันจะไม่สวยนะลูกนะ สามสิบห้ามีสามกับห้า สามสิบหกมีสามกับ หกแบบนี้นะลูก สามสิบเจ็ดมีสามกับ เจ็ด สามสิบแปดมีสามกับ แปด สามสิบเก้ามีสามกับ เก้า สี่สิบมีสี่กับ ศูนย์ สี่สิบเอ็ดมีสี่กับ หนึ่ง อุ๊ยเลขหนึ่งตัวนี้ไม่สวยเขียนใหม่ เกินเส้นบรรทัด ต้องไม่เกินนะ สี่สิบสองมีสี่กับ สอง สี่สิบสามมีสี่กับ สาม สี่สิบสี่มีสี่กับ สี่ สี่สิบห้ามีสี่กับ ห้า อืมเลขห้าตัวเล็กเกินไป เห็นไหมคะ เล็กเกินไปก็ลบนะ ใหญ่เกินไปก็ลบนะ สี่สิบห้ามีสี่กับ ห้า สี่สิบหกมีสี่กับ หก สี่สิบเจ็ดมีสี่กับ เจ็ด สี่สิบแปดมีสี่กับแปด สี่สิบเก้ามีสี่กับ เก้า ตัวสุดท้ายแล้ว ห้าสิบมีห้ากับศูนย์ เด็กๆฝึกเขียนแบบนี้นะคะ แล้วต้องตัวต้องตรงกันนะ เห็นไหม เลขสองตรงกับเลขเจ็ด เลขเจ็ดตรงกับสิบสอง แถวต้องตรงกันนะ ถ้า ไม่ตรงจุดเมื่อไหร่เด็กๆลบแล้วพยายามเขียนให้มันตัว ผอมลงนะคะ แต่ต้องเต็มบรรทัดนะ หลังจากนั้นเขียนถึงห้าสิบแล้วอย่าลืมเขียนชื่อทุกครั้ง วันนี้คุณนัท เขียนชอช้างให้เด็กๆดู อันนี้ก็คือ เด็กชาย มีหลายคนเขียนชอช้างมาผิดอ่ะคุณนัทอยากให้เขียนให้ถูกนะคะ เราเขียนตัวจุฬานะลูก โรงเรียนเราเขียนตัวอักษรเหมือนตัวจุฬาต้องเขียนแบบนี้นะคะ ชอช้าง สมมุติชื่อน้องทีภพใช่ไหม เด็กชายทีภพชุ่มเย็นดี ทีภพนะ แล้วก็เว้นหนึ่งนิ้วชี้ อ่า ตรงไหนที่มันเลยก็ลบนะ อ่า ทีภพชุ่มเย็นดีใช่ไหมคะ สมมุติอันนี้เป็นการบ้านของน้องที ชอช้างเว้นหนึ่งนิ้วชี้นะลูก แล้วก็ชอช้างต้องเป็นหัวแบบนี้นะลูก ฝึกเขียนนะ ชอช้างขอไข่จะต้องเป็นหัวแบบนี้นะคะ เมื่อกี้สังเกตไหมว่าเวลาคุณนัทจะเขียนหัวอักษรทุกครั้ง ไม่ว่าหัวอักษรหรือหัวพยัญชนะ นะคะ คุณนัทต้องม้วนหัวก่อนนะ ไม่ใช่มาจาก ไม่ใช่มาจากด้านหลังนะ ตัวหนังสือ ตัวพยัญชนะไทยจะต้องม้วนหัวก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนได้เหมือนคุณนัทเป๊ะแบบนี้เด็กๆจะได้ห้าดาวเลยนะ เขียนตัวหนังสือให้พอดีให้เต็มเส้นบรรทัด ส่วนที่เลยสังเกตนะคะว่าจะเป็นส่วนอะไร ส่วนหางนี่เหมือนกับตรงนี้เห็นไหมเลขห้าตัวจะไม่เลยตรงนี้จะไม่เลยนะคะ แต่ตรงนี้เลยเห็นไหมอันนี้เราเคยเรียนไปแล้วนะ คุณนัทย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ต้องเต็มบรรทัดนะคะ ไม่เต็มบรรทัดนี่ได้ดาวน้อยนะลูก ตั้งใจเขียนนะคะ เขียนมาส่งคุณนัทนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมทักษะคณิตศาสตร์มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ